ในข้อ 16 ครับเขาบอกว่าถ้า AC เท่ากับ 14 เซนนะครับ ช่วงนี้ 14 CE เท่ากับ 28 เซน เอ๊ะงั้น A ถึง E จะเป็นเท่าไหร่ A ถึง E หรือว่า A ถึง D เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่
28บวก14
เออ โอเคครับ เวลาจะเปรียบเทียบหนึ่งมิติสองมิติ ลูกต้องเปรียบเทียบกับรูปที่คล้ายกัน รูปประเภทเดียวกัน เช่น อันนี้ เปรียบเทียบกับอันนี้ รูปประเภทเดียวกันครับ ไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับอันนี้ อันนี้เอามาเปรียบเทียบด้วยไม่ได้เห็นไหมเออ มุมที่รองรับมุมเดียวกันเลยครับ เนี่ย มุมที่รองรับก็มุมเดียวกันเลยนะ โอเคป่ะอะงั้นครูแยกรูปเป็น แต่ว่าก็ต้องเขียนย่อลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ของรูปเล็กนะ มุมตรงนี้เป็นมุมเซตา มองเห็นไหมเนี่ยว่าเป็นมุมเซตาเออนะความยาวช่วงนี้14แล้วก็ของลูกใหญ่ มุมก็เป็นมุมเดียวกันเลย มุมเดียวกันเลยครับ มุมเซตาเหมือนกันนะครับ แต่ความยาวตรงนี้ยาวถึง 42 เวลาลูกเปรียบเทียบลูกต้องเปรียบเทียบรูปประเภทเดียวกัน โอเคนะ อ่ะหนึ่งมิติก่อนนะครับ คือรัศมีครับ รัศมีเทียบกัน รัศมีเป็นหนึ่งมิตินะครับ มันจะเป็น14ต่อ42ใช่ป่ะ ซึ่งลูกเอาแม่14ตัดได้ เอาแม่14ตัดก็จะได้1ต่อ3อันนี้ตัดด้วยแม่14นะครับ ตัดเพื่อให้มันใช้งานได้สะดวก เอาละ ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้มันไปใช้กับเรื่องพื้นที่ พื้นที่เป็นสองมิติใช่ไหมครับ ดังนั้นพอเป็นเรื่องพื้นที่ พื้นที่น่ะเป็นสองมิติ ลูกก็คิดได้จากการเอาอัตราส่วนหนึ่งมิตินั่นแหละ ไปยกกำลังสองมา มันจะกลายเป็น1ต่อ9พื้นที่จะเป็น1ต่อ9งงๆไหมลูก เท่ากับว่า พื้นที่ของตรงเนี้ยหนึ่งส่วน แล้วก็พื้นที่ทั้งชิ้นนี้เก้าส่วน งั้นแสดงว่าไอ้พื้นที่ตรงรูปพัดเนี่ยต้องเป็นกี่ส่วน มั่นใจลูก มั่นใจลูก อีกทีนะ พื้นที่ตรงนี้หนึ่งส่วน พื้นที่ทั้งชิ้นเลยเก้าส่วน
ส่วน
งั้นพื้นที่ตรงรูปพัดตรงนี้คือกี่ส่วนแปดส่วน
แปดส่วน
ก็เก้าส่วนลบหนึ่งส่วน โอเค งั้นลูกก็เขียนภาพเพิ่มละ เขียนภาพเพิ่ม เขียนภาพเพิ่ม เอาไอ้ตรงรูปพัดมา แล้วก็ใส่เพิ่มไปแค่ตรงบรรทัดนี้ เพราะตรงหนึ่งมิติลูกใส่ไม่ได้ มันเป็นคนละประเภทกัน9ลบ1งั้นอัตราส่วนพื้นที่จะกลายเป็น1ต่อ9ต่อ8พื้นที่นะครับ ซึ่งเป็น2มิติ กลายเป็น1ต่อ9ต่อไป นะถ้าลูกรู้ค่าจริงของอันไหนสักอันหนึ่งลูกก็เอามาเทียบหาสิ่งที่เหลือได้แล้ว ลองมาดูกัน เขาบอกว่าถ้า sector ABC sector ABC คืออันนี้ มีพื้นที่154นี่ หมายถึงอันนี้ครับ พื้นที่ของอันนี้ครับ ก็คือ1ส่วนเนี่ยครับ เท่ากับ154ตารางเซน เขาให้เราหาพื้นที่แรงเงาคือตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ของ ADE คืออันนี้ นะครับ พื้นที่แรงเงา พื้นที่แรงเงาจะเป็น8ส่วน อ่ะโอเคนะ งั้นจากข้อมูลนี้ก่อนนะครับ จากข้อมูลนี้นะ ไอ้ตรงนี้1ส่วนนะครับ พื้นที่ sector ABC นะครับ นี้เท่ากับค่าจริงคือ154ตารางเซน อันนี้โจทย์ให้มานะครับ ตรงนี้มาจากโจทย์ พื้นที่แรงเงา ก็คือตรงรูปพัดนั่นแหละนะครับ มันจะเท่ากับ8ส่วน1ส่วนคือ154 8ส่วนก็8คูณ154ก็1,232ตารางเซน ต่อไปพื้นที่ ของ sector ADE ครับคำถามสุดท้ายพื้นที่ sector ADE ก็คืออันนี้ ซึ่งพื้นที่ของมันจะเป็น9ส่วน 9คูณด้วย154 1,386ตารางเซนอันนี้ก็ครบแล้วครับ มีใครงงๆตรงไหนไหมลูก เออ พอจะนึกออกยังความเชื่อมโยงระหว่างหนึ่งมิติกับสองมิติ เออ นะ ที่สอนมาตอนนั้นก็บอกลูกๆแล้วเนาะว่ามันไม่ได้ใช้ได้แค่กับสี่เหลี่ยม เหลี่ยม วงกลม มันใช้ได้กับรูปทุกชนิดแหละ ที่เป็นรูปที่คล้ายกัน